สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ใจสิพาพี่น้องมาอ่อมกระดูกอ่อนเด้อค่ะ มีกระดูกอ่อนพี่น้อง อ่อมกระดูกอ่อนใส่ผักชีลาวค่ะ แล้วก็ใส่ผักกาดขาว ผักอีตู่พร้อมพี่น้อง จ้า ผักกาดขาวค่ะ นั่นผักอีตู่เนาะค่ะ พริกก็สิมีพริกแห้งเนาะค่ะ กระเทียมใส่สองเงี่ยงค่ะพี่น้อง แล้วก็ใส่ตะไคร้นำค่ะ น้ำปรุงก็สิเป็นน้ำปลาร้าค่ะ เกลือนิดหน่อย แล้วก็ผงนัวเนาะค่ะ น้ำปลาร้านี่มันทรงสิหลาย เพราะว่าใจเอาน้ำร้อนใส่เนาะค่ะพี่น้อง ไปเฮ็ดนำกันเลยค่ะ ตั้งกระทะให้เดือดค่ะพี่น้อง ใส่หมูลงไปค่ะ กระดูกอ่อนลงไปค่ะ แล้วบัดนี้ก็เอาน้ำมาหยอดจักหน่อยพี่น้อง น้ำหยอดจักหน่อยค่ะ คั่วให้มันเข้ากัน แล้วก็เอาบักพริกใส่พี่น้อง พริกแห้งที่เราตำไว้นะคะ มีกระเทียมกับตะไคร้ หัวขิงไคเนาะค่ะ ตะไคร้ ใส่แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ ใส่น้ำเปล่าพี่น้อง ใส่น้ำเปล่าถิ่มไว้เนาะค่ะ ใส่ให้พอปริมาณ ผู้ใดมักส่ำใดก็ใส่ส่ำนั้นเด้อค่ะพี่น้อง แล้วก็ทิ้งไว้บัดทีนี้ค่ะ ทิ้งไว้ให้หมูสุก ใส่น้ำปลาร้าที่ปรุงไว้ น้ำปรุงนะพี่น้อง น้ำปลาร้า ผงชูรสนะคะ เกลือนิดหน่อยค่ะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็ใส่แล้วก็รอให้หมูสุกบัดทีนี้พี่น้อง ปิดฝาไว้เด้อค่ะ หมูสุกก่อนค่อยมาใส่ผักพี่น้อง หมูสุกแล้วบัดทีนี้ค่ะ ใส่ผักลงไปเลยค่ะ ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายแซ่บหลายค่ะพี่น้อง ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปให้มันเบิดค่ะ แล้วก็คนผักให้เข้ากันพี่น้อง คนแล้วแล้วก็ปิดฝาไว้อีกรอบค่ะ ฝาไว้ค่ะ ใส่ใบแมงลักลงไปค่ะ หรือว่าบ้านใจเอิ้นว่าผักอีตู่ค่ะ คนให้เข้ากันพี่น้อง แล้วก็รอให้สุกค่ะ แล้วก็กินได้พี่น้องบัดนี้ สุกแล้วค่ะพี่น้อง มาตักไปกินค่ะ ฮ้อนๆ แซ่บๆ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะพี่น้อง มากินข้าวนำกันเด้อค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ